สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่แจ็คพี่เอ๋สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับพี่
กินก๋วยเตี๋ยวมั้ง
เอ้ยผมพูดดิ มาหาที่นอนมั้งครับเอ
อ่ะเดี๋ยวเชิญข้างในครับ แล้ววันนี้มาทำอะไรครับ
มาหาที่นอนมั้งครับเอไม่ใช่ ก็เอาของขวัญมาให้ลูกเองไงก็ยินดีด้วยนะครับมีลูก
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับพี่แจ็คที่มาวันนี้นะครับ
ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาพระมาแบ่งปันความรู้ให้ เอฟ ซี ด้วย
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
เพิ่งเพิ่งเช่ามาใหม่
เดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับ
ขอบคุณครับเอ
กางแขนหน่อย
เฮ้ยพี่เออันอันนี้ร้านเขาร้านเขา
เฮ้ย
อ๋อร้านเขาเหรออ๋อนี่เอลำปางเหรอ
ใจเย็นใจเย็น เอเอลำปางคนนี้แหละตัวจริง
ผมหุ้นส่วนเดียวกับพี่แจ็คนะไม่ใช่ร้านไตรลักษณ์นี่มันร้านผม
ตัวจริงหล่อในไลน์นะ
อ่าเชิญเชิญ
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่เอ
มาพี่เอาพระพระมาเลย
แล้ววันนี้พี่แจ็คจะมาให้ความรู้อะไรกับ เอฟ ซี ครับ
อ่าเหรียญนั่งพานหลวงพ่อเสียมเนื้อทองคำกับเหรียญเซ็งลีฮอเนื้อทองคำเหรียญนี้ผมเช่าของคุณไก่มานะ
ไก่สมพลเนี่ยเหรอ
ใช่เป็นเมื่อก่อนเขาเป็นดีเจทุยไม่ใช่พี่ไก่เอสซี
ฮะ อ๋อไก่ เอส ซี แล้วพระนี่ที่มาดีไหมครับพี่แจ็ค
ดีอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าที่ไปจะเป็นยังไงอะอ่ะ
มาเดี๋ยววันนี้ก็จะมานะครับแบ่งปันความรู้ เอฟ ซี นะครับก็เป็นเหรียญรุ่นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้พี่แจ็คบอก
อ่าเหรียญนั่งพานหรือสามมตเนื้อทองคำนะครับอ่าเนื้อทองคำสร้างตามจำนวนสั่งจอง
อืม ครับ
แล้วก็เนื้อเงิน
อ่า
ห้าพัน เหรียญนวะ ห้าพัน เหรียญฝาบาท สองหมื่น เหรียญแล้วก็ทองแดง
อืม
สองหมื่น เหรียญครับประมาณนั้น
ครับโดยนั่งพานนี้นะจะมีอยู่สองแบบเนาะเดี๋ยวคนจะงงกันจะมีนั่งพานจตุพรกับนั่งพานสามมต
อ่า
จะคล้ายๆกันนั่งพานพ่อเสียมจะมีสองแบบอันนี้เป็นแบบรุ่นอะไร
อ่า สามมตครับ
ครับสามมตนะครับเนื้อทองคำอันนี้อันนี้ก็เป็นพระหลักแสนนะที่นะครับเอามารีวิวในวันนี้นะครับมามาเดี๋ยว
ครับ อ่ะเอ อุ้ย
เดี๋ยวขอชมพระหน่อยนะครับ
ดำเนินการเลย
อ่ะ นี่ก็เป็น เหรียญนะครับสามมตนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับจุดตำหนินะครับที่เรานะครับดูอันดับแรกนะเราจะดูแยกว่าเป็นเนื้อทองคำหรือไม่ทองคำนะครับพี่แจ็คตื่นก่อน
อ้าว
ตื่นก่อน
อ๋อบอกจะให้
บอก เอฟซีก่อน
ให้ความรู้คนอื่นเขาจะหลับอีกแล้วเออ
เออเออเออมามา
อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเอเอดูนะครับเนี่ยหนูจะมีหนวดอยู่สามเส้นลองส่องดูครับ
อ่า อ่านะครับ อ่านะครับตรงหนูนะครับนะ
เนื้อทองคำครับทองคำกับเงินนะครับ
นี่ครับ อ่าเราจะเห็นนะครับเป็นลักษณะเหมือนเส้นขีดสามเส้นนะครับ
สามแฉกเห็นไหมตรงหนวดเห็นไหมถูกไหมครับ
อ่านะครับแจกขึ้นไปนะครับเป็นคล้ายๆเหมือนกอหญ้าเนาะ
ใช่เป็นหนวดหนูเลยอะครับเห็นไหม
สามเส้นนะครับ เป็นหนวดหนูขึ้นไปนะสามเส้นนะครับ นี่ครับทำไมต้องเป็นหนูครับ
เพราะเป็น
พี่แจ็คครับ
หนูนี่ปีเกิดของหลวงพ่อเกษมครับ
อื มนะครับเป็นปีเขาเรียกปีชวดนะครับนะ
ใช่ปีชวด
นะครับด้านหน้าเขียนแก้วสัมภการเหรียญเนื้อทองคำนะครับจะมีความคมชัดมากๆนะครับนะ นี่ครับ นะครับความตึงนะครับพื้นผิวความคมชัดของลายกระหนกพญานาคพวกนี้ครับนี่ครับจะสวยลึกคมชัดมากๆครับนะครับนะเห็นไหมครับนะครับนะแล้วเวลาพลิกด้านหลังมาครับเราจะเห็นนะครับเนื้อทองคำนะครับจะตอกโค้ดนะเป็นลักษณะ
โค้ดแล้วก็หมายเลข
สามเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีหมายเลขนะครับนะนะครับ serial number โอ้โหแต่องค์นี้อันนี้ขออนุญาตเลยนะเพราะว่าอยู่กับเจ้าของพระแล้วนะครับเราเปิดเผยหมายเลขได้นะ
ได้ได้ครับได้ครับพระผมเอง
เพราะว่าพระ นี่ครับก็เป็น number หนึ่งสี่นะครับ number หลักหลักสิบนี่แทบไม่ค่อยเจอเลยเนาะ
เลขสี่นี่เลขหนึ่งสี่นี่เป็นเลขของหลวงพ่อเกษมเลยนะครับ
อืม
ความหมายก็คือเป็นหลวงพ่อเกษมเป็นเหมือนเป็นลูกศิษย์คนที่สิบสี่ของครูบาแก่นหรืออะไรสักอย่างแล้วก็มีรอยสักหมายเลขสิบสี่ที่แขนของหลวงพ่อเกษมครับ
อืม ผมชอบนะความหมายดี
ครับ
นะครับเหมือนหลวงพ่อท่านเตือนสติตลอดนะครับ
ครับ
ความไม่มีลาภเป็นโลกอย่าง
ความไม่มีโรคความไม่มีโรคเอ๊ะอย่าตลกเลยแบบนี้ไม่เอาไม่เอา
ความไม่มีโลกเป็นลาภอย่างยิ่งนะครับนะ
เป็นลาภอันประเสริฐครับ
ด้านหลังตัวหนังสือก็จะมีความคมชัดนะครับรุ่นนี้ปัจจุบันยังไม่มีของปลอม
ยังไม่มีของปลอมเลียนแบบครับทุกเนื้อนะครับ
นะครับนะ นะครับถ้าเราเจอตัวหนังสือคมๆนะครับนะดูธรรมชาตินะครับตัวหนังสือคมๆความตึงของพื้นผิวนี่ครับ นะครับก็สามารถนะครับดูแท้ได้นะครับสวยๆอันหนึงก็
หลายแสน
หลัก หลายแสนนะครับนะ
ทองคำนะครับผมรับเช่านะครับ
นี่ครับนี่ครับก็ยินดีรับเช่านะครับต่อมาครับอีกองค์หนึ่งนะครับนะอันนี้ก็เป็น
ช่วงนี้กำลังร้อนแรงเลยนะเหรียญรุ่นเนี้ยเซ็งลีฮอ
ใช่ครับเขาว่าปีหน้านี่ปีมะลงด้วยนะ
มังกรมังกร
โอ้โหมาแน่นะตอนนี้นี่เดี๋ยวต้องบอกก่อนเหรียญซิงลี่ฮอนะครับอ่าสร้างด้วยกันทั้งหมดกี่เนื้อแล้วก็จำนวนการสร้างเท่าไหร่ครับพี่แจ็ค
อ่ามีทองแดงมีเงินแล้วก็ทองคำครับ
อืมสามเนื้อ
ใช่ครับ
นะครับสวยๆถ้าเริ่มจากทองคำเงินทองแดงนี่ราคาเรทเท่าไหร่บ้างบอก เอฟ ซี หน่อยครับ
ตอนตอนนี้ผมว่าซิงนอสทองคำน่าจะเกินเกินเลขสองไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนื้อเงินก็เห็นเขา
อื ม
สองหมื่นกว่าบาทสองสามหมื่นนะครับแล้วก็ทองแดงก็เป็นหมื่นแล้วนะ
อืมอืม อันนี้มีกี่พิมพ์ครับพี่แจ็คครับอย่างนี้
มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กครับแล้วก็มีเนื้อผงครับ
อืม อืมพิมพ์เล็กก็สร้างเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นะครับ ทองคำเงินแล้วก็ทองแดงนะครับนะก็เป็นเหรียญที่นะครับอ่าแกะได้สวยงามมากนะครับนะด้านหลังด้านหลังจะเป็นตรามังกรนะครับนะเขาว่าคนจีนชอบเนาะพี่แจ็คเนาะเป็นเหรียญแบบค้าขายดีเนาะเซ็งลี่ฮอ
แล้วก็แล้วก็พิมพ์ใหญ่มีเนื้อเงินหน้ากากทองคำอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
เออใช่ใช่อย่าลืมบอก เอฟ ซี มีหน้ากากทองคำด้วยนะครับอันนั้นก็จะแพงกว่าเนื้อเงินนะ
ใช่ครับ
หายากนะครับแต่แต่ว่าจะต่างกับเนื้อเงินทั่วไปก็คือถ้าเป็นเงินหน้ากากทองคำพี่แจ็คตื่นก่อน <laughs> นะครับถ้าเงินหน้ากากทองคำพื้นผิวเขาจะเป็นยังไงนะ
จะดมดมอ่ะ
เหมือนเหมือนแบบ
จะต้องเป็นพ่นทรายเนาะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
เป็นแบบพ่นทรายถ้าเจอแบบผิวใสๆก็ต้องนั่นนะต้องดูดูรายละเอียด
อ้าวไม่เปิดไม่ได้อะพี่
ไม่ใช่คนละฝั่งพี่
อ๋อเหรอ
มานะครับนี่ครับเราดูนะครับความคมชัดนะครับเราจะเห็นนะพวกเนี้ยจะมีเส้นเสี้ยนนะครับวิ่ง นะครับคมๆเลยเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งสาดกระจายนะครับออกไป นี่ครับ นี่ครับแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยนะผมก็ยังไม่ค่อยเจอเหรียญไหนสวยอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับนะครับถ้าเป็นทองคำจะต้องไม่เจาะหูนะเนาะหูจะตันอย่างนี้เลยนะครับนะอันนี้คือเขาเลี่ยมทองมาเดิมๆเลยนะนี่ดูพระน่าจะเลี่ยมทองมาตั้งแต่ปีสามกว่าเลยนะครับนะ นี่ครับ นี่เห็นไหม ความคมของเกล็ดมังกรนะครับนะ เอฟ ซี ดูรายละเอียดพวกเนี้ยของเก๊ทำไม่ได้นะพวกเนี้ยพวกเสี้ยนที่วิ่งนะครับตามพื้นด้านหลังให้ย้ำดูพวกเสี้ยนๆพวกเนี้ยจะคมมากนะครับนะเนื้อเงินทองแดงมีหมดนะครับนะ นี่ครับ สวย
แจ็คเดี๋ยวก่อนดิ
นะครับ
โอ้
<laughs> ยังไม่จบนะครับนะเห็นไหมราย
อืม
มันจบแล้วครับนาย
ละเอียด นะครับรายละเอียดเขาจะสวยลึกคมชัดมากนะครับนะราคามาแรงนะตอนนี้นะครับนะพ่อเกษมก็แรงทุกรุ่นเลยนะครับนะแล้วเดี๋ยวพี่แจ็คจะไปไหนต่อนะครับ
ครับ ว่าจะเข้าสภาหน่อยครับ
ไปทำอะไรสภา
ไปกินกาแฟมั้งพี่ สภาเต็กยังอยู่อะ
<laughs> อ้าวแล้ววันนี้จ่าแม็กไม่มาด้วยเหรอครับ
โอ้ จ่าอาน่าจะลาออกไปแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออ๋อยังไม่นะฮะ
เมื่อเช้าผมโทรไป
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าล้างหน้าไก่อยู่
เขาเล่นไก่ชนด้วยเหรอจ่า
เออเขาบอกไปที่บ้านเลี้ยงไก่ล้างแต่ตีห้าป่านนี้ยังไม่ออกมาจากบ้าน
จริงเหรอ
อืม
บรรยากาศฝนตกด้วยวันนี้อากาศดีเลย
เป็นแบบนี้ตลอด
แต่ว่าวันก่อนเมื่อวานผมเพิ่งไปหาเมียจ่ามานะเมียจ่าบอกว่าจ่านะออกบ้านตั้งแต่ตีห้านะ
เขาว่าไง อืม
แล้วพี่เอ๋เจอจ่าที่สนามพระกี่โมง
เก้าโมงเช้า
เฮ้ย
รถรถอาจจะติดก็ได้พี่อย่าคิดมากนะครับ
อาจจะไปรถเมล์ก็ได้เออ
ไปไปงั้นงั้นผมไปก่อนนะ
ก็ เออเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันแล้วกันพี่แจ็คเนาะ
ครับไป
เดี๋ยวไป
ขอบคุณมากนะครับพี่แจ็ค
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอผ้าผมคืนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ เอาเอาเหรอโทษที
ไปหาจ่าก่อนละ
ไป
เดี๋ยวพี่เอ๋ไปไปไหนต่อครับ
ก็จะไปสภาเลยแหละ
เหรอแล้วน้องเมย์อะไรล่ะ
อ๋อ
ไป
เออโอเคโอเคสวัสดีสวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวบังมาสวัสดีบัง
อ้าวมาสวัสดีครับพี่ตั้มมาเดี๋ยว
อ่ะ
อ่ะโอเค
ขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเถอะลาลาก่อนเถอะมาลานั่งลาก่อน
ลาอย่างวะ
นั่งลาแล้วเดี๋ยววันนี้อ่ะ
โอ้ ลาอย่าง
ก็ตัดบทแบบซีเรียส
ลาต้องลาต้องลา
เอาอีเลยกัน
เออ
เพราะลาไป
ลาอย่างกับเยบอ